ดีก็คือ สุ่มโบลอสไปแล้ว ร้อยสี่สิบใบนะครับ สวัสดีครับ วันนี้อยู่ผม ไอ ซี ยู ฮัลโหล สวัสดีครับ วันนี้ผม ไอ ซี ยู อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมในเกม One Punch Man The Strongest ในเซิร์ฟเวอร์ ห้าร้อยสามสิบ นะครับผม ก็วันนี้ผมก็จะมาขาย ไอ ดี ซากิรินะครับผม นี่ครับ ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทนะครับ ก็มีตัวละครซุยริว ยู อาร์ อาวุธ สามดาวนะครับ วิแป๊บนึง ซุยริว ยู อาร์ อาวุธสามดาว ทัตสึมากิ อายุอาวุธสามดาว ห้าดาวม่วงนะครับผม ของก็ประมาณนี้ครับ ของแดง โบนัสต่อสู้สองแถว หนึ่งแถว ตาคลีอันตราเมจนะครับ โบนัส เอช พี ครับ ในความพิเศษของ ไอ ดี ดี ก็คือ สุ่มโบลอสไปแล้ว ร้อยสี่สิบใบนะครับ ซื้อได้อีก ซื้อตัวดำได้อีกนะครับ ซื้อตัวดำได้อีกก็ไหร่ เดี๋ยวกดไม่ได้ ซื้อตัวดำได้อีก สิบเอ็ด ใบนะครับ รวมจากล็อกอินก็ได้อีกประมาณ สาม ใบก็ไปสุ่มน่าจะทันอยู่นะครับ นี่ บางทีอาจจะแบบโลต่อไปอาจจะเป็น ลูกแก้วของโบลอสมาเลยก็ได้นะ ทำคิวเควสนี่ นี่ครับ ฟิกเกอร์ มีลูกก็มีเกริวนะ ฟิกเกอร์ก็เปิดเปิดประมาณ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด ชั้นนะครับ ลืมบอกนะครับ ตัว เอส อาร์ บวกก็มีนะครับ มีอยู่สองตัวนะ มี มีด้วง แล้วก็มีม้านะ แล้วก็มีโซนิกห้าดาว ตัว เอส อาร์ ก็มีประมาณนี้ครับ มีกาโร่เนี่ยนะ ไปดูที่ภาพนะครับ นี่ปลุกตื่นนี่ก็ทำภาพปลุกตื่นนี่ไป ขาดลูกแก้วคิงนะฮะ แล้วก็ลูกแก้วอะตอมิก ซูมูไรร่าง เอส อาร์ บวก นะครับ ตัวก็มีกาโร่ ซุยริวหมา โจ เอเกวิน ฟูบุกิ มีพิกอตด้วยครับ ตัว N R ก็ประมาณนี้ ตัว N อ่า ยอดโบนัสการเติมนะครับ ยอดเติมก็ ห้าร้อยห้าสิบสามแบงค์นะครับ อันดับพลังอยู่ที่ สี่สิบสองนะครับ พลังอยู่ที่ สามสิบเจ็ด ล้าน ผ่านด่านอยู่ที่ ห้าสิบหก ครับ ตัวละครสุดแกร่งอยู่ที่ หกสิบเอ็ด นะ นี่ครับตัวตึงของเซิร์ฟครับ อยู่เซิร์ฟเดียวกับผมนะครับ ไอ ซี ยู คิวก็อยู่ที่หนึ่งนะ นี่มีอันนี้คือผมเองครับ ชื่อนี้นะ ตัวผม อันนี้ยังไม่ได้เล่นนะครับ ห้าสิบเกมเลยนะ เยอะอยู่ ไปสู้ เดี๋ยวจะพาไปรับชมกันนะครับว่า ไอดีนี้ตึงแค่ไหนชาว เริ่มจับคู่เลยครับ อืม คนนี้มีตัวอะไรบ้างครับ มีโบลอส ยู อาร์ เขามีโซนิกเลยนะ ก็ตัดลูกไฟเอาเลยสิ โอ้ยมีแต่คนตัดลูกไฟไม่รุ่น นี่ไง วันนี้ไม่ตัดลูกไฟเราก็ชิลครับ แต่เขามีพี่ดามอ่าอาวุธสามนะ อ่า เราเป็นฝั่งของโซนิกของเราได้เปิดก่อนนะครับผม นี่ขนาดไม่ได้ยัดของไอ้ speed ให้โซนิกนะ โซนิกตีธรรมดาไป ครับ พัดสมกิพัดมา สี่สิบสาม ล้าน damage นะครับ บูติดโล่ไปเลยทีเดียว มา มาพ่อบ้านแมนบล็อกลูกไฟไป ไม่ต้องเล่นนะครับ แล้วก็มาเหล็กไล่โจมตีไป ฮาซึมากิไล่ ulti ไปอีกแล้วครับ ซูริวไล่ต่อไป ฮาซึมากิเขาพัดมา ซุยเอดาร์กชายเขาไล่ ulti มาครับ ซุยริวไล่ต่อมา มาแล้วครับทาเซอร์มากิ คืนจิตบทขยี้ไปหนึ่งร้อยล้าน damage นะครับ ตุยเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็ฟูบุกิตามต่อได้หนึ่งล้าน damage นะ มาแล้วครับซุยริวฮัตเซอร์หมัดมังกรเหินนะพาต่อยไปสิบสามล้าน damage ต่อยไปสิบแปดต่อยไปสิบเก้าอืม แล้วซุยริวตัวเดียวครับพาเซอร์มากิมาปิดงานหรือเปล่าเรียบร้อยครับผม ลงไปนอน dance กับพื้นหมุนติ้วติ้ว มาสู้กับคนพลังพอๆกันนะครับ มีฮู้ โอ้ ไม่รู้จะไหวเปล่า ไป คนนี้ตึงๆฮะมีโซนิกอาวุธสามดาวนะ แล้วเขามีอะตอมิกด้วย โกลิบาสอีก ไม่รู้ว่าจะยับหรือเปล่าครับผม นี่ ปาดมา ยี่สิบ ล้าน damage นะครับ แรงจัดๆจริงๆแล้วลูกไฟเราเหลือสามลูกครับ จังหวะนี้ ไม่รู้จะยอดหรือจะร่วงครับผม ฮาสเบกพัดมาสองล้าน damage นะครับผม ได้เป็นการไล่ ulti นะ โหเสโหโหโหของ เขามาปุ๊บสี่แสนเก้าหมื่น damage นะครับแล้วก็ไล่ตีมาอีกแล้วโซนิกของเขา โกลิบาสไล่ ulti มาครับปึ๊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 บเขาเป็นการไล่ ulti จากฝั่งปีศาจนะ มาครับซุยริวของเขาหมัดมังกรเหินนะพาอาวุธไม่มีอาวุธนะครับผมแล้วซุยริวเขาต่อยมาต่อยมาอีกแล้วโอ้โห สองทีเราร่วงร่วงเลยเหรอ แล้วเขาโจมตีเรามาโอ้โหโอ้โหเก้าล้าน damage เอ้ยเก้าสิบเก้าเก้าสิบสองล้าน damage เราพิษกัดก่อนเราเนี่ยเขาเน้นๆเลยครับแน่นๆนะครับซุยริวเราต่อยไปโบลอสเขาลงไปคุยกับรากม่วงต่อยไปข้างหลังต่อยข้างหลังไปอีกครับ ถ้าเขาไม่ไม่มีการ buff speed ไล่ ulti นะครับ เราน่าจะชนะไปแล้ว เราจะไปลองไปสู้กับคนในเซิร์ฟเอ้ยเดี๋ยว เรายังไม่อันนี้หมดในนี้ ปึ๊บมาดูที่ เฮาเหมือนเดิมครับ เฮาเดี๋ยวมากดมาทำไมเนี่ย จะกดเดินไปดูนะครับว่า ไอ ห้องวิจัยเปิดอะไรไปบ้างแล้ว ห้องวิจัยนะครับผม ก็เปิดเป็น จีนอตเวลหก ม้าเวลห้าซัมบี้เวลห้า เด็กเวลสี่ ราชาเวลสี่ ไอ้บาคุซันเวลสี่ครับ อันนี้ก็ปลดประมาณนี้อันนี้น่าจะไม่มีคอใส่นะ ศูนย์ฝึกนะครับหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์น่าจะเกือบหมดแล้วนะ เหลือแค่อันที่เป็นเปอร์เซ็นต์แบบนี้นะ ที่มันขึ้นยากนะครับ ปึ๊บ market ต่อสู้ ก็ประมาณนี้นะครับ ไอ ดี นี้ ก็ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยว ห้องอันนี้เปิดไปเท่าไหร่แล้วครับ สิบห้า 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 อุ้ยเปิดเยอะกว่าผมอีกนะ <laughs> ไอ้นี่หลักผมยังไม่เปิดถึงนี่เลย โอ้ยแสดงว่าเขาเปิดเยอะไปเยอะกว่าผมอีกนะเนี่ย ผมน่าจะสิบสามผมน่าจะสิบสามนะครับ ไซตามะสตอรี่ โอเคเปิดประมาณนี้นะ น่าจะเหลือแต่ความเร็วแหละมั้งของเขาเนี่ย โอเคน่าจะเหลือแต่ความเร็วนะครับของของคนนี้ อ๋อโอเคเหลือแต่ความเร็วนะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนด้วยนะครับผม ใครที่อยากจะซื้อเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เจ้าของ ไอ ดี ไว้ที่ใต้ คอมเมนต์นะครับผม ก็ ไอ ดี นี้ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นนะครับผม ก็ไปซื้อกันเลย